ช่วงเปิดพลังทางปัญญา สนับสนุนโดย
ทูมูฟ สาม จี Wi-Fi
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว iTeen วันนี้ผมนายเทรน มีวิธีพกพาความสนุกไปได้ทุกที่กับ iPad มาฝากกันครับ นั่นก็คือ True Move High Speed Micro SIM ที่มีขนาดเพียง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จะทำให้เพื่อนๆเล่นเน็ตคุ้ม ดาวน์โหลดแรง หรือจะสนุกกับการดู หรืออัปโหลดคลิปลง YouTube จะอัปเดต Facebook Twitter ก็ทำได้สบายๆครับ บนความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดจุดสอง เมกะบิต หรือจะออนไลน์ผ่าน Wi-Fi ที่มีกว่า หมื่นแปดพัน จุดทั่วประเทศ คุ้มสุดๆ ทั้งแบบรายเดือนและแบบเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็น iPad รุ่น Wi-Fi หรือรุ่น สามจี Wi-Fi ก็เล่นได้คุ้มสุดๆ สนุกได้ไม่มีสะดุดทีนี้ จะเรื่องเล่นหรือเรื่องเรียน เพื่อนๆก็ไม่พลาดแล้วล่ะครับ สัปดาห์หน้าจะมีอะไรมาอัปเดตอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ iTeen กับ ไอ ซี นะครับ ไอซีวันนี้เราจะมาบอกกันถึงสังคมออนไลน์อย่าง
ครับ
Twitter ครับ รู้ไหมครับว่าข้อความที่คนอื่น Twitter มีทั้งหมดกี่ข้อความ
โอ้
เยอะอะวันหนึ่งบางคนแบบปิ๊งป่องเยอะอะ
เลอ
ข้อความนี้
retweet ได้ป่ะนับ retweet ได้ไหม
น่าจะนับอะ
ประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบกินข้าวยังอะนับหนึ่ง
อืม
อ่ะ
ยังเลยงุ้งงี้
<laughs>
แค่มีตาแค่มีตาสองอันที่อย่างเงี้ยก็นับหนึ่ง
อูอี เออ นับหนึ่งเนี่ยเหรอ
ทั้งหมดมี ยี่สิบห้าพัน ล้านครับ
โอ้
แต่ว่าในปี สองพันสิบ ที่ผ่านมามีเพียง
อ่ะ
สิบ หัวข้อเท่านั้นที่เรียกได้ว่า
ฮอตที่สุด
ฮิต แล้วก็ฮอตมาก
ฮอตสุด
อืม
ว้าว
เรามาเริ่มต้นกันด้วยอันดับที่ สิบ กันก่อนดีกว่านะครับผมอันดับที่
โอเค
สิบ นั่นก็คือหมึกพอของเรานั่นเอง
ค่ะ โอ้
เอ้ยต้องนิดนึงนะ
ย
ใช่เพราะว่าทายแม่นมากๆเลยกับ
แม่นจริงๆบอล
ใช่
การแข่งขันบอล
โลก
เป๊ะอะ
โลก
บางประเทศเขาถึงขั้นถ่ายทอดสดไงหมึกพอกำลังจะทำนายแล้วครับกำลังจะทำนายแล้วครับเหลือแต่แต่
หมึกพอ
เออใช่ใช
หมึกพอแปะ โอ้ยประเทศนี้ได้แน่ๆ
่ แต่มันเก่งอะแม่น่ะ
ถ่ายถูก
ไม่แต่ตอนนี้เนี่ยมีตัวที่สองแล้ว
เพราะอะไรไม่รู้
ค่ะ
มีตัวใหม่มาแต่ไม่รู้ว่าจะแม่นหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าจะดังกว่าเปล่า
อืม
และมาต่อกันด้วยอันดับที่เก้านะครับผมนั่นก็คือภาคใกล้จบของพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองครับ
อืม โอ้
โอ
นั่นก็คือภาค เจ็ดจุดหนึ่ง
้
กับเครื่องรางยมทูตนั่นเองครับและรอตามนะว่าภาค
ใช่
เจ็ดจุดสองเนี่ยเป็นภาคจบจริงๆจะดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแฮร์รี่เนี่ยจะต้องตายหรือเปล่า
เออ อ๋อ
แต่ว่ามาต่อกันด้วยอันดับที่แปดดีกว่าครับกับหนุ่มน้อยคนนี้กับจัสตินบีเบอร์นั่นเองครับ
อืม
โอ
ผม
โอ้
้
เรียกได้ว่าเขาเนี่ยสร้างกระแสฮือฮามากใน Twitter ผมคนหนึ่งที่ตามเขา
ไม่เพราะว่า YouTube ก็ดังไงตอนนี้ก็ทวีตแบบ
อืม
โอ้โห
ใช่
โหโหตลอด
อ่ะโอเค
แต่แต่เขาสุดยอดจริงอ่ะ
โอ้ ว้าว
มาต่อกันด้วยอันดับที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือ
อ่ามา
Google Android นั่นเองครับเป็นระบบปฏิบัติ
อืม
ปฏิบัติการใหม่
การใหม่ของโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
เอ้ยอันนี้อันนี้เราเชียร์นะเพราะว่าแบบมันมีการ
ค่ะ
retweet กันเยอะอะเหมือนกับระบบใหม่ใครออกมา
ครับ
Windows ออกมา retweet
อืม
Mac ออกมาปุ๊บนี่ Google ก็ออกมาเหมือนกันเออ
อืม ค่ะ
และนี่ครับผมอันดับที่หกของ
อันนี้ก็เลิศ
Apple อย่าง iPad นั่นเองครับถือว่าเป็นนวัตกรรม
อืม
โอ้โห
ใหม่ที่เกิดขึ้นนะเรียกได้ว่าต่อไปไม่ต้องพกหนังสือไปเลยแค่โหลดโหลดแล้วเก็บไว้แล้วเปิด
ใช่ ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลย
อันดับที่ห้านั่นก็คือ วูวูเซล่าครับผมในช่วง
ครับ
อือหือ
ของฟุตบอลโลก สองพันสิบ กระแสต่อต้านนะครับบอกว่าทำลายสมาธิของนักกีฬา
จริงนี่อาจจะเป็นประเด็นที่เขาคุยกันไงทวิตเตอร์ไงคะ
ใช่แบบ
เออถึงถึงแบบรีกันเยอะไง
อืม
อ่าครับมาต่อกันด้วยอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่นั่นก็คือเหตุการณ์
ใช่
ว่า
แผ่นดินไหวในประเทศเฮตินั่นเองรู้ไหมว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนเสียชีวิตถึงเกือบ สองแสน คน
โอ้ใหญ่มากอะ
อืมใช่
และยังไม่หมดนะยังไม่วายนะแบบว่ามีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ แล้วก็ต่อด้วยอหิวาตกโรค
อหิวาตกโรคอีก
ว้า
โอ้เสียชีวิต
อืมใช่
ว
เยอะแยะมากมาย
น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะ คนคงช่วยเหลือคงจะแบบเยอะแยะมากมายมากอะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอลุ้นว่าอันดับหนึ่งคืออะไร อันดับที่สามนะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เหนือจินตนาการอย่าง
ค่ะ
Inception ครับ
โอ
โว้ชนะแฮร์รี่
้
ลีโอนาร์โด
อะ
ดิคาปริโอ
ชนะแฮร์รี่อะ
จริง มันเป็นประเด็นไงว่าดูแล้วเธอรู้เรื่องไหม
คือมัน
จริงเหรอจริงเหรอ
บางคนดูแล้วไม่รู้เรื่องอึดอัด แต่บางคนปลาบปลื้มชอบไอ้ที่ชอบก็ชอบไปเลย
มันเหนือจินตนาการมันบรรเจิดไง
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่
ก็เลยเป็นหัวข้อคนแบบเธอเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นเรื่องราวที่คนสามารถมาคุยต่อกันได้ไงคะคุณ
อันนี้คือสามเหรอ
อันนี้คือสาม
โอ้ยกับแฮร์รี่แบบเก้าเลยนะเว้ยเยอะอะต่างเยอะอะ
ใช่
และอันดับที่สองนะครับหนีไม่พ้นนั่นก็คือกระแสของฟุตบอลโลกนั่นเองวากาวากา
วาก็ว่าเอ๊ะโอ้ยน่ากลัว เราสงสารชากิร่า
หน้า
เธอดูอยู่
หน้าเหมือนคนในพื้นที่แถวนั้นนะครับ
ขอบใจมากโตน
เอาละครับมาพบกับอันดับที่หนึ่งลองทายสิครับว่าเป็นอะไรครับบอกไว้ก่อนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอีกเหมือนกัน
อ๋อเหรอเรานึกว่าเป็นดาราดังอะ
ใช่เรานึกว่าคนเขาจะเมาส์กันเรื่องดาราจริงกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่คือ คนเดี๋ยวนี้เริ่มมองสภาพแวดล้อมเยอะกว่าที่จะมองพวกเหล่าดาราหรืออะไรนะ
เพราะเขาประสบภัยไง ตอนนี้ธรรมชาติเริ่มเอาคืนแล้ว
ใช่เพราะว่า
โว
อันดับที่หนึ่ง
้
นั่นก็คือน้ำมันรั่วที่อ่าวเม็กซิโกนั่นเองครับ
โอ
อ๋อ ที่ผิวน้ำทะเลเป็นน้ำมัน
้
ใช่
แล้วแบบปลาวาฬอะไรตายทุกอย่าง
อืม
ที่แบบว่านกอ่ะไม่รู้ครับโฉบมานึกว่าอะไร
แต่เหนียวไงน้ำมัน
ไม่รู้จักอะไรเลย
น่าสงสารนะ
มันไปถึงปีกเปิดแบบเต็มไปด้วยคราบน้ำมันหมดใช่แล้วก็รอความตายอย่างเดียว
เข้าใจ อืมอืม ค่ะ
และนี่ก็คืออันดับที่หนึ่งที่คนเนี่ยทวิตกันเยอะที่สุด
โอ้โหต้องบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเกิดมีใครที่มีเรื่องราวแบบนี้สงสัยหรือเป็นประเด็นเนี่ยถามเรามาก็ได้เดี๋ยวเราไปหาคำ
อืม
ใช่แล้วเดี๋ยว
ตอบมาให้ทุกคนจะได้แบบว่าโอ้ I
ไอซี
ไอ้ซี่
see
ง่ายมากๆเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดอท iteen ขีด ที วี ดอท คอม มีเว็บบอร์ดร่วมพูดคุยกันอยากจะรู้เรื่องอะไร
และปีนี้นะคะก็มีกิจกรรมเด็ดของ iTeen กับ แอล จี มาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกแล้วก็รอลุ้นไปเกาหลีฟรีๆแต่มันไม่ได้เก๋แค่นี้นะไปเกาหลีฟรีๆเนี่ย
ว้าว ค่ะ
มันมันตรงที่ว่า แอล จี พากวนซ่าไปลันลาที่เกาหลีแบบว่าหนึ่งคนชนะ
ค่ะ
พาไปได้อีกเก้าคน
ว้า
ว้า
ว
วยกแก๊งอ่ะเทพล่ะ
เก้าคนเข้าไปด้วย
ใช่ทุกทีก็จะแข่งแบบว่าที่หนึ่งไปได้หนึ่งคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไงมันต้องยกกวนไปซ่ากันที่เกาหลีกติกาง่ายๆก็คือพวกเราเนี่ยสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ
อืม
แอล จี หรือ iTeen ก็ได้เพราะเรามี banner link นะ
ค่ะ
แล้วก็ทวีตข้อความให้ขึ้น tweet board tweet board เนี่ยเป็นบอร์ดอลังการงานสร้างอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์เราจะเห็นเป็นบอร์ดใหญ่ๆยาวๆให้เขียนว่าทุกคนสามารถทวีตความรู้สึกดีๆได้แล้วเราก็ทวีตผ่านมือถือผ่านเว็บอะไรก็ได้
โอ้โห
ค่ะ
ข้อความของเราจะไปขึ้นบนนู้น
อืม
ใครทวีตเยอะที่สุดทวีตบ่อยทวีตประจำก็จะได้เป็น
อืม
lucky เป็นหนึ่งในสามคนมาร่วม mission ของ แอล จี ก่อนหาที่หนึ่งที่ชนะแล้วที่หนึ่งคนนี้สามารถคุณพาแก๊งของคุณไปได้อีกเก้าคนไป
ว้าว
เริ่ม
โอ้โห
เกาหลี
ที่สุดโตนไปเลยทวิตแล้วเดี๋ยวเขาไปกับเธอ
ได้เลยครับ
แล้วไม่ได้ไปแบบสองวันสามวันนะห้าวันสองคืนอะไรอย่างงี้
ห้าวัน
ฟรีมีตังค์ให้ช็อปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
ขอเป็นเพื่อนทุกคนนะใครได้อะ
เออ
work เลิศมากเพราะฉะนั้นทุกคนนะสามารถเข้าไปดูกิจกรรมนี้ได้ใน แอล จี เว็บไซต์หรือว่าในเว็บไซต์ iTeen ก็ได้ค่ะ
ค่ะช่วงที่ให้เพื่อนเนี่ยเขาไปทวิตกันนะ
โอเค
เราก็ไปทำสวย
อ่า ก่อนก่อน
กินแรงเพื่อน วิธีการทำสวยของเราในวันนี้อยู่ในช่วง iTeen Ready นั่นเองนะคะ
อืม
เราจะมีวิธีการทำผมแบบเลิศๆสไตล์ iTeen จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ iTeen Lady มีเคล็ดลับการทำผมง่ายๆ สไตล์เกาหลีมาฝากเพื่อนๆกันครับ เริ่มจากเป่าผมให้แห้งโดยเน้นที่โคนผม ถ้าอยากจะให้โคนผมพองหรือยกขึ้น ใช้ไดร์เป่าแฉลบตามคลิปเลย จากนั้นก็ใช้แว็กขยี้แว็กให้ทั่วฝ่ามือ แล้วใส่แว็กให้ทั่วศีรษะ หลังจากนั้นก็ใช้แว็กอีกนิดหน่อย จัดแต่งทรงผมเฉพาะจุดที่เราต้องการ แค่นี้ก็ได้ทรงผมสไตล์เกาหลี lady กันแล้วล่ะครับ
เลิศเลิศเชิดเชิดสวยที่สุด้ถูกใจ
เป็นไงทำเองได work
แต่บางทีอาจจะให้แคร์ด้วยว่า ready จริงไหม
ถามเพื่อนนิดนึง
บางที ready อาจจะเป็นยัง ugly อยู่อะ เซตให้พร้อม แต่ว่าที่คุณน้องเขาทำก็ได้อยู่นะ เราก็ผมสั้นเหมือนกันเลยอะ
คือแตกต่างเลย before after นี่ชัดเจน
น่าเสียดายมากๆเลยนะครับเวลาของเราเนี่ยหมดลงแล้วสิครับ
ใช่ไหมคะ
นี่เสียใจเหมือนว่าจะเป็นเทปสุดท้ายเลยอะ
พี่อุ้มเขา
ไม่ใช
โอ้โห
่
พูดจาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะ เรามาเจอกันอีกนะ
ใช่ครับผม
บอกได้เลยค่ะ ความสนุกของ iTeen ปีกระต่ายปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไอเดียไอเดียเจ๋งๆ iSearch หาข่าวเก๋ๆ
ค่ะ
รวมถึง ไอ ซี ที่เราจะเอาคำตอบมาให้ทุกคนที่สงสัยชอบสงสัยกันนะ พวกเราสามารถร่วมสนุกกับ iTeen ได้นะคะ โดยเข้าไปในเว็บบอร์ดไปโพสต์ ไปเม้น ไปเล่าเรื่องราวต่างๆ ได้ที่ iteen ที วี ดอท คอม นี่
ค่ะ มาแชร์กันนะคะ
ครับผม
ใช่ ตาม Twitter เราก็ได้
อ่า
ใช่แล้วครับมีสองคนเนี่ยของผมเร็วๆนะสำหรับวันนี้นะฮะเราต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันเสาร์สี่โมงครึ่งทางททบ
follow ได้นะ follow ได้
ห้า
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ